สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมในห้องซูมนะคะ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะคะ เราก็จะได้มาเจอในช่วงของ Zoom Idol ค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นได้ศึกษาเรื่องราวชีวิตของไอดอลในมุมต่างๆนะคะ แล้วก็นำสิ่งที่เขานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ให้ประสบความสุขความสำเร็จ และนำมาปรับใช้ในชีวิตของเรา ให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จตามไอดอลต่างๆ ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวของสมาธินะคะ เราก็ฟังมาจากหลากหลายไอดอลแล้วนะคะ ที่ได้นำเรื่องราวของสมาธินั้นไปเปลี่ยนชีวิตค่ะ และต้องบอกว่าสมาธินั้นคือความสงบ ความสบาย และความรู้สึกเป็นสุข ซึ่งมนุษย์ทุกคนนั้นนะคะ สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นสิ่งสากลที่สามารถทำให้ชีวิตประจำวันอยู่อย่างมีความสุข แล้วก็มีความไม่ประมาท และเต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะคะ ก็เป็นเสมือนคู่มือประจำตัวของ Zoom Idol ของเราในวันนี้ไปแล้วซะด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเธอนั้นได้นำสมาธิค่ะ มาใช้กับชีวิตจนเกิดความสุข แล้วก็ความสำเร็จได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้ Zoom Idol ของเราพร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องเพิร์สค่ะ พฤกษ์สุภางค์ ศุภเมธากร เจ้าหน้าที่พัฒนาธุรกิจบริษัทสไปรูไลน่า 2004 โปรดักต์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องเพิร์สนะคะ เสียงสดใสเลย <laughs> เห็นน้องเพิร์สตั้งแต่ยังตัวเล็กๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหนะ น่ารักสดใสโตแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> โอ้โห เสียงสดใสด้วยนะคะ ต้องสอบถามกันเลยต้องน้องเพิร์สเนี่ยนะคะ เข้าวัด ตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่โหเรียกได้ว่า เด็กมากเลย
ตั้งแต่ 2004 เลยค่ะ
อืม
คือเหมือนชีวิตนี่เหมือนชีวิตจริงๆเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ 2004 เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น2003
อืม
นี่เหมือนเพิ่งค้นพบอะไรบางอย่างก็คือพ่อแม่ค้นพบว่าเพิร์ทเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะและพอ
อืมอืม
2004 ก็เข้าวัดเลยค่ะ
อืมเข้าวัดตอนนั้นเนี่ยน้องเพิร์สอายุประมาณเท่าไหร่คะ
<laughs> น่าจะประมาณ 7-8 ขวบ
อืม
ค่ะ
7-8 ขวบตอนนั้นเข้าวัดมาสำหรับเด็ก7-8 ขวบเนี่ยน้องเพิร์สมาทำอะไรบ้างคะ
มานอนเล่นค่ะ
<laughs> นอนเล่นเลยนะคะ
<laughs> คือมาที่นี่แบบอุ้ยที่นี่อะไรก็ไม่รู้คนเยอะจังเลยอุ้ยอะไรเนี่ยหลังคาสูงๆอันนั้นสภาค่ะ
พูดตรงๆเลยเนาะ อืม ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วแบบเหมือนเป็นสถานที่พักผ่อนใจเพราะว่าทุกวันอาทิตย์ต้องมาวัด
อ
แล้วก็เลืยพอหลวงพ่อท่านนำนั่งสมาธิก็นั่งได้แค่2วิละค่ะแต่เราก็นอนยาวลงไปเลย
ม อืม อืมแต่ก็มาทุกวันอาทิตย์แล้วก็มาทำกิจกรรมต่าง
ครบทุกบุญค่ะถ้าเรียกไว้ว่าครบเกือบทุกบุญเลยค่ะ
ๆอืม อืมตอนนั้นตอนเด็กๆเรามานอกจากนั่งสมาธิสองนาทีแล้วที่บอกเนี่ยมาทำอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ตามพิธีกรรมเลยค่ะก็คือตอนเช้าก็คือสวดมนต์แล้วก็ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วก็อยู่ช่วงบ่ายต่อปฏิบัติธรรมต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมตอนนั้นในตอนเด็กเรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบเราต้องมากับคุณพ่อคุณแม่มาเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ในสายตาเด็กตอนแรกก็แน่นอนนะรู้สึกเบื่อทำไมต้องมาด้วย
อืม
แต่ว่าจริงๆจุดที่ชอบที่สุดของการมาคือตอนที่หลวงพ่อท่านนำนั่งสมาธิค่ะ
อืม
แม้จะนอนแต่ว่าการนอนหลับของเพิร์ทนี่คือหลับแล้วคือหลับเข้ากลางไปเลย <laughs> คือ
อืม อืม
พอฟังเสียงท่านเราก็ทำตามในท่านอนนั่นแหละ
อืมอืมอืม
อยู่ตรงกลางนิ่งๆแล้วก็สบายๆเบาๆแล้วก็ท่านตอนนั้นบอกว่าให้นึกถึงองค์พระใช่ไหมคะแล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กค่ะจินตนาการมันกว้างไกลอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
เราก็แค่คิดภาพพระท่านก็จะอยู่ในกลางแล้วเราก็หลับไปอยู่กับพระอย่างนั้นเลยอะค่ะกลายเป็นจริงๆเป็นความสุขนะคะโดยที่เด็กจริงๆแล้วอ่ะถ้าต้องให้อยู่นิ่งๆเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขอยู่แล้วแต่กับวินาทีนั้นเนี่ยเพิร์ทมีความสุขค่ะ
อืม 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 อืมก็คือได้มีโอกาสมานั่งสมาธิโดยที่เราแบบก็ยังเป็นเด็กก็ทำตามที่เขาบอกไปแต่เรารู้สึกว่านั่นคือความสุขที่มันเกิดขึ้น
นะคะ
อืมนะคะก็คือทำสมาธิมาตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ติดใจมากในการที่มีโอกาสมาวัดตอนเด็กๆคือการ์ตูนบุญโตตรงนี้เนี่ยอยากให้น้องเพิร์สได้อธิบายเพราะว่า เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสดูการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนธรรมะด้วยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็ชอบด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นที่มีโอกาสได้ชม
โหนี่ซีดีครบทุกตอนหนังสือนี่โหยาครบทุกเล่มคือถ้ากิจกรรมอีกอันหนึ่งนอกจากที่ไปปฏิบัติธรรมคือจะต้องไปโซนที่เขาขายของอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วไปดูว่ามีของบุญโตมาไหมหรือยังอะไรอะค่ะเพราะว่าเวลาดูอะไรเนี่ย
อืม อืมอืม
จะต้องมีเหตุการณ์อารมณ์เหมือนดูโดเรมอนนะคะแต่โดเรมอนเนี่ยเราไม่ได้อะไรกับโนบิตะเท่าไหร่กับโดเรมอนเท่าไหร่
อืม <laughs> เออ
แต่ถ้าอันเนี้ย ถ้าได้ดูบุญโตเนี่ยคือบุญโตเขาจะมีตอนจบที่เขาจะต้องมีอะไรสอนเสมอ
อืม
เราก็จะเอ้ยเอาไปทำตามให้บางทีอ่ะเพิร์ดเอาสมุดหนังสือบุญโตไปให้เพื่อนที่โรงเรียนอ่านด้วยเพื่อนก็อ่านก็ชอบ
ค่ะ อืม
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เราได้จากการ์ตูนบุญโตคืออะไรถึงที่บอกว่าต้องมาดูแล้วก็ชอบในตอนจบเนี่ยสรุปธรรมะที่เราได้แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราเอาไปใช้ได้อย่างที่น้องเพิร์สบอกเอาไปบอกเพื่อนเอาไปใช้คือเรื่องประมาณไหนบ้าง
เอาจริงๆเนี่ยเลือกไม่ถูกค่ะเพราะว่าบุญโตนี่คือมันครบทุกเรื่องจริงๆนะคะที่เพิร์ดว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันก็คือง่ายๆพวกเราที่ควรจะเป็นเด็กดีในตอนนั้นที่คิดคือหนึ่งก็คือศีลห้าต้องครบ
อืม อืม อืม
เพราะว่าถ้าศีลห้าไม่ครบก็รู้สึกไม่ใช่คนดีแล้วอันนี้คือสิ่งที่ฝังเป็นเหมือนรากส่วนหนึ่งของบุญโตด้วยให้การเป็นเด็กดีเก่งและดี
อืม อืม
ในตอนนั้นอันนี้คือสิ่งที่เพิร์ดจะคอยตอกย้ำว่าเพิร์ดอยากเป็นเด็กเก่งและดีในสายตาคุณพ่อคุณแม่ก็จะทำตามที่บุญโตบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วสิ่งที่เราเอาไปบอกเพื่อนว่าเด็กเก่งและดีทำยังไงหรือว่าเราเอาไปใช้แบบเวลาอย่างบุญโตเขาก็จะมีแบบปัญหาคนนู้นทะเลาะคนนี้ทะเลาะหรือว่ามีอะไรตาอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆเนี้ยน้องเพิร์สได้นำสิ่งที่การ์ตูนบุญโตสอนไปใช้ในชีวิตไหมแบบไปใช้กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพิร์ทก็พยายามใช้นะคะในตอนนั้น จริงๆแล้วพอเพิร์ทเอาหนังสือไปให้เพื่อนเพิร์ทก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่เราอ่านหนังสือบุญโตเนี่ยอยากเป็นเด็กเก่งและดีเนี่ยนะอีกสิ่งหนึ่งที่เพิร์ทอยากทำตามหรืออะไรที่เขาบอกก็คือเราจะต้องมีความกตัญญู
อืม
ไอตอนนั้นเราก็จะอะไรนะกราบพ่อกับแม่ ก่อนเข้านอน
ค่ะ
นั่งสมาธิก่อนเข้านอนเวลามีของอะไรเราก็จะแบ่งปันให้เพื่อนเราจะไม่แบบว่าเขาเรียกว่าไงงกของเล่น
อืม อืม อืมไม่หวง
นะคะ อันนี้เท่าที่เห็น
อืม
basic ในตอนนั้นนะคะ
รู้จักแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ
ค่ะ
อืมอืมแล้วตรงนี้เพื่อทำให้เพื่อนๆเข้าใจเราแล้วก็รู้สึกว่าเอออยู่กับเราแล้วมีความสุขมากขึ้นไหมคะ
เพราะว่า แค่เพิร์ทแบ่งปันของเนี่ยพอเราเป็นผู้ให้อ่ะยังไงเพื่อนก็ชอบอยู่แล้วค่ะเพราะหลังจากที่เพิร์ทให้เพื่อนก็จะต้องให้คืน <laughs> เพราะว่าแล้วพอเขาให้เราเขาก็เรียนรู้ที่เขาจะไปให้คนอื่นต่อและคนอื่นก็จะต้องให้กลับแล้วก็ให้กันไปเรื่อยเป็นห่วงโซ่กันไปเรื่อยๆเท่าที่เพิร์ทเห็นตอนเด็กนะคะ
อืม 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 อืมคือมันให้กันไปเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันก็เกิดมิตรภาพในวัยเด็กๆเออให้ของเล่นให้ขนมให้กันเราก็มีเพื่อนมากขึ้นสังคมรอบตัวเราก็มีความสุขโดยการให้เกิดขึ้น
ค่ะ
อืมแล้วนอกจากเรื่องของ การ์ตูนบุญโตแล้วเรื่องของ สมาธิที่นำไปใช้ในเรื่องของการเรียนน้องเพิร์สได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ยังไงบ้างคะ
สมาธิของเพิร์ทเนี่ยด้วยความที่มันเริ่มตั้งแต่7-8ขวบแล้วไปทุกอาทิตย์เลยเกิดการเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
ดังนั้นพอมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยค่ะนอกจากเรื่องเรียนแล้วมันเป็นเกือบทุกเรื่องค่ะคือชีวิตถ้าเจอปัญหาอะไรเนี่ยค่ะอย่างเช่นถ้าพูดถึงเรื่องเรียนเพิร์ทไปเรียนที่ลอนดอนภาษาไม่ใช่ของเราอยู่แล้วเครียดเครียดมากก่อนจะเข้าคลาสต้องไปฟังอาจารย์พูด
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เราก็จะต้องหลับตาก่อน
อืมอืม
หลับตาเซตตัวเองเป็น set zero เริ่มจุดที่หยุดนิ่งในกลางแล้วก็ ให้มีสติแล้วพอเราหยุดเนี่ยค่ะอะไรมันก็ราบรื่นไปหมดนะคะฟังอาจารย์ก็จะรู้สึกง่ายๆ
อืม
พอฟังไม่เข้าใจอยู่ดีๆอาจารย์ก็จะเดินเข้ามาหาเรามาสอนเราเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋ออืมอืม
ดังนั้นหรือว่าเวลาจะทำ dissertation ก็คือวิทยานิพนธ์หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือไปนั่งทำกับเพื่อนที่ห้อง
อืม
เพื่อนก็งงเฮ้ย you ทำไม you หลับตาอยู่ดีๆก็นั่งหลับตาไป
อืม
you หลับเหรอแล้วแบบ
อืม
no no แบบเราอะทำ meditation อยู่แบบทำให้เรามีสมาธิแล้วก็บอกเขาด้วยว่ามันทำไงแล้วเขาก็ลองทำดูนิดนึงแล้วเขาก็มันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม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 
ทำให้มีสติมากขึ้นกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ ทีนี้พอน้องเพิร์สมาเรื่องของต่างประเทศแล้วต้องถามว่าเรียนอะไรอยู่แล้วจุดเริ่มต้นของการที่เราเลือกไปเรียนตรงเนี้ยเออทำไมเราถึงแบบมีความรู้สึกว่าเราอยากไปเรียนในต่างประเทศแล้วในสิ่งที่น้องเพิร์สได้เลือกไปไงค่ะ
ต้องบอกว่าเพิร์ทโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่คือตามใจเรื่องการเรียนมาก
อื
<laughs> คือพ่อเหมือนแบบโยนเป็นเพิร์ท
ม
ไปเลยลูกอยากไปไหนก็ไปเลยหมายถึงอยากจะไปเรียนที่ไหนก็เรียนเพิร์ทก็เลยืเอ้ยพ่อที่ลอนดอนนี่ก็โอเคนะแล้วพ่อก็เป็นคนบอกอันนี้โอเคแล้วเพิร์ทอยากเรียนอะไรลูกพ่อจะไม่บังคับเลยว่าต้องเรียนอะไรพ่อบอกให้เรียนที่ชอบก็เลยเรียน
อ ม ค่ะ
art ค่ะตอนแรกจริงๆไปเพื่อจะไปเป็น
อืม
fine art ก็คือเป็นศิลปินวาดภาพ abstract อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าพอไปถึงเขาจะมีให้ค้นพบตัวเองก่อน1 ปีเราก็เริ่มค้นพบว่าจริงๆเราชอบอะไรที่มันเป็น
ค่ะ
creative แบบ character design
อืม
พวกดูหนังเราชอบดูหนังไซไฟเอเลี่ยน
อืม อืมอืม
ซอมบี้อะไรพวกนี้ค่ะจนสุดท้ายก็เลยไปเรียนด้าน
อืม
Makeup Special Effect Makeup for Performance ที่
โอ้
University of the Arts London
อืม
เลยทำให้ได้เรียนรู้เรื่องการออกแบบดีไซน์ character การเรียนรู้ระบบความคิดของพวกเขานะคะก็คือคน ดีไซน์ด้านนี้ในที่ลอนดอนว่าเราจะต้องมีระบบความคิดยังไงเพื่อที่จะดีไซน์งานหนึ่งออกมาแล้วเราก็ทำออกมาให้เกิดเป็นผลงานตัวละครต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมโอ้โหดูจากผลงานแล้วไม่ธรรมดาเลยนะในจุดเริ่มต้น
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกคือมีความรักในงานศิลปะถูกไหมคะแล้วเราก็ไปขยายต่อในส่วนของการเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยมันเวลาเราคิดแบบหรือว่าเวลาจะดีไซน์ตัวละครสักหนึ่งตัวอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นในการไอเดียของน้องเพิร์สอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีกระบวนการในการคิดยังไงบ้าง
อันนี้มันก็จะดูเหมือนพูดซ้ำๆนะคะแต่ว่าจริงๆมันก็เริ่มด้วยสมาธิอะงงเลย
เออเออ
อยู่ดีๆสัตว์ประหลาดออกมาจากสมาธิได้ไง
อืมอืม
คือ <laughs> จริงๆแล้วก็คือมันเริ่มจากการที่บางทีเพราะชีวิตมันมีความยุ่งเหยิงมันเหมือนเส้นคลื่นที่แบบฟิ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 บตลอดเวลา
อืมอืม
บางทีเราแค่ต้องการจัดสรรทุกอย่างเหมือนโต๊ะที่รกให้มันเป็นระบบก่อนที่จะคิดอะไรได้
อืม
เราก็จะต้องนั่งสมาธิเพื่ออะไรเพื่อหยุดทุกอย่าง stop และไอ้เส้นกิ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ยมันจะได้หยุดแล้วมันจะได้เป็นเส้นตรงๆแล้วเราค่อยเอามาจัดวางพอระหว่างที่จัดวางเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันมีในซอกของสมองเราเนี่ยมันจะมีไอเดียอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยพอเราคว้ามันออกมาเนี่ยเราสามารถไปต่อยอดมันออกไปได้และกลายเป็นงานที่มี
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
คือบางคนเขาอาจจะมองว่าไอการที่เราต้อง create อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องคิดเยอะถูกไหมเพราะในส่วนของการ create มันคือการต้องใช้ความคิดใช้สมองซะส่วนใหญ่แต่น้องเพิร์สกลับหยุดทุกอย่างเอาไว้ก่อนแล้วค่อยให้มันนิ่งพอนิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยความคิดที่มันมาแล้วก็จับมันมารวมกันร้อยเรียงกันให้เป็นความคิดที่เป็นสร้างสรรค์อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการสร้างสรรค์ที่ดีมากเลยนะคือ
ค่ะ ค่ะ
ในมุมมองของคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องราวของการนำสมาธิไปใช้อะเขาก็ต้องมองว่าการสร้างสรรค์มันคือการคิดไปเรื่อยๆคิดเยอะๆคิดเยอะเอาไว้ก่อน
ต้องคิดให้ฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบนั่งหมกตัวอยู่ในห้อง
อ่า
<laughs> แล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าเพิร์ทรู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม
อันนั้นเขาเหมือนมันจะเรียกว่าเขาเรียกว่าไงเดียสำหรับเพิร์ทมันคือการทำให้ทุกอย่างมันขมุกขมัวมากเกินไปเพิร์ทชอบยืดออกมาให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืมอืมดูให้มันละเอียดขึ้นโดยการที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นโดยการจัดระเบียบความคิดของตัวเองแล้วผลงานที่น้องเพิร์สแบบรู้สึกว่าอันเนี้ยมันโอเคอยากให้น้องเพิร์สอธิบายหน่อยว่าไอ้ผลงานตรงเนี้ยมันคือผลงานอะไรคะ
<laughs> ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว Final Project ก็คือตัวเอเลี่ยนสีแดงเมื่อกี้ที่เห็น
อืม อ๋อเอเลี่ยนนะเดี๋ยวทีมงานขอภาพเอเลี่ยนอีกทีค่ะเอเลี่ยน
อ่า เรียกว่า <laughs>
<laughs> อยากดูเอเลี่ยน
เป็น เขาเรียกว่าผู้พิทักษ์แห่งดาวราเป็นอันนี้ถ้ามองนี่อาจจะไม่รู้แต่ว่าเอามาจาก
อืม
ความเชื่อใน ยุคอียิปต์
ค่ะ
สมัยก่อนแล้วก็เรื่องเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อดีเพิร์ดก็เลยไปนั่งคิดเราจะทำยังไงออกมาให้มันเป็นน่าสนใจเราทำเรื่องเอเลี่ยนดีกว่าเพราะว่าเอเลี่ยนจริงๆก็มีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ตามที่หลวงพ่อท่านบอก <laughs> แต่อันนี้ของเพิร์ทใส่จินตนาการเข้าไปว่าถ้าเขามาจริงเราก็อิงตามหลักประวัติศาสตร์
อืม ค่ะ อืม
ว่าจริงๆคือถ้าในภาพนี้อาจจะไม่เห็นแต่ว่าจริงๆข้างหลังเขาจะเป็นหัวยาวๆออกมาเพราะในประวัติศาสตร์เคยมีบันทึกว่ามีคนหัวยาวๆอย่างนี้ในสมัยอียิปต์
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะเป็นพวกยุคฟาโรห์ที่เขาจะมีหัวยาวๆออกมา
อืม อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาทำเป็นตรงนี้
ม คือเหมือนกับว่าเราหยิบ บันทึกจากประวัติศาสตร์ที่เคยมีอ้างอิงแล้วนำมาใส่จินตนาการเพิ่มเติมบวกกับงานศิลปะของเราทำให้เป็นผลงานตรงนี้ผลงานตรงนี้นี่น้องเพิร์สระดับความพึงพอใจระดับไหนคะ
จริงๆมันมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคและเวลาไม่พออยากให้มันอลังกว่านี้
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็เลยได้เท่านี้อะค่ะก็ประมาณสัก70%ที่พอใจ <laughs> ค่ะ
อื มแล้วกับ อาจารย์ว่ายังไงบ้างกับผลงานชิ้นนี้ต้องถามถึงอาจารย์ที่สอนเรา
เอาจริงๆอาจารย์พอใจมากทุกคนจะเดินมาแล้วก็แบบ
อืม
มันโอเคเลยนะเนี่ยเฮ้ยฉันชอบไอเดียเธอมากเลยแล้วเฉพาะเวลาตอนก่อนที่เราจะทำอย่างนี้ออกมาเราจะต้องcast
อืม
full casting head ก่อนเพื่อเอาหน้าของโมเดลออกมา
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะต้องไปปั้น
อืม
และระหว่างปั้นเนี่ยคือนั่งฟังหลวงพ่อไปด้วย
นะ <laughs>
<laughs> แล้ว ก็ปั้นแล้วก็อยู่ในธรรมะแบบโอ้มันแบบสนุกมากพองานออกมางานเลยแบบละเอียดคืองานคือสวยแบบละเอียดมากอาจารย์ก็จะชอบมาเดินชมโหเธอ
อืม อืม
คือหัวของเอเลี่ยนเนี่ยมา symmetry มากเลยอะ
อืม
งานแบบดีมากอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์จะชอบเป็นพิเศษชอบมาดูตอนเปิดปั้น
อืม อืมคือมีความละเอียดละออในงานของเราด้วย ซึ่งอาจารย์ก็โอเคพึงพอใจกับผลงานตรงนี้เลยรวมถึงเพื่อนๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืมนะโอ้โหเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยแล้วตอนที่เราไปใช้ชีวิตต่างประเทศเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ย culture เนาะวัฒนธรรมต่างๆที่มันต่างกันเฉพาะเราเนี่ยเป็นชาวพุทธเนาะพอเวลาไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราปรับตัวยังไงหรือว่าดูแลตัวเองไงคะน้องเพิร์ส
มันน่ากลัวค่ะคือ
อืม
คนอื่นอาจจะไม่น่ากลัวคือเพิร์ทไม่ได้จบโรงเรียนนานาชาติจริงๆเพิร์ทยัง dog dog cat cat ความคำศัพท์ที่รู้ dog dog cat cat อยู่เลยค่ะตอนประมาณม.5 <laughs> แล้วมา
Snake snake fish fish อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ snake คำว่า knife กับ girl เพิร์ทจะสะกดไม่เป็นค่ะตอนม.5
เออ อืม
แล้วเพิร์ทก็มาอัดเลยโอ้โห อัด2 ปีแล้วพอไปถึงเราอะอยู่ประเทศไทยพูดตรงๆว่าเพิร์ทไม่เคยออกจากบ้านคนเดียวนานขนาดมาก่อนแต่นี้ไปถึงก็ไปเลยปีหนึ่งแบบไม่กลับบ้านเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
พอไปถึงไอเราด้วยความที่ชีวิตเราอยู่กับภาษาอังกฤษแบบ American style
อืมอืมค่ะ
เพราะเราดูหนังฮอลลีวูดพอไปถึงเจอ
ค่ะ
British accent เนี่ยโอเอโอเอโอเอก็มาแรงมาก
เออมันฟัง มันฟังยากนิดนึง
โอ้โหนี่เราเครียดเลยเพราะว่าพอไปคลาสแรกเนี่ยไปฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่อง
<laughs> อืม
แม้แต่คำเดียว
อืม
คือ <laughs> ต้องไปถามเพื่อนข้างๆสะกิดสะกิดให้อยู่อาจารย์สั่งงานอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ดังนั้นตอนไปอยู่เนี่ยลำบากค่ะแล้ว culture เขาก็มันบางทีมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนสวัสดี
อืม
hello how are you คือไอ้คำว่า how are you ที่ถามว่าคุณเป็นไงบ้างเนี่ย คือเขาไม่ได้อยากรู้หรอกค่ะว่าเราเป็นยังไงเขาแค่ถามไปเฉยๆว่าให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเหมือนเป็นการทักทายเฉยๆแต่ว่าคุณไม่ต้องตอบก็ได้ว่าตอนนี้คุณเป็นอะไร
คือไม่ต้องตอบก็ได้อีเราก็ตอนนั้นอยู่ที่ตู้เย็นกำลังหยิบนมกินอยู่หันมาเนี่ยชีวิตฉันตอนนี้เลยนะตึ๊ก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 ยาวอ่ะเขาก็อึ้งเลยว่าตอบมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> เออ อา <laughs>
นี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่เขาเจอที่แปลกมากแล้วเพิร์ทก็เลยตอนนั้นต้องปรับตัวสูงก็แอบยากคือแอบแบบ
อา
homesick แล้วก็รู้สึกแบบต้องอยู่คนเดียวแล้วจริงๆลึกๆบางทีมันก็มีเหตุการณ์ที่โดนเหยียดด้วยอย่างที่ตอนนี้กำลัง
อืม อืม
popular กันอยู่มันก็ยังมีอยู่นิดนึง
อา ค่ะ
เราก็ต้องแบบว่าโอเคไม่เป็นไรเรามีที่พึ่งว่ะเราไม่กลัว
อืม อืมอะไรเป็นที่พึ่งของน้องเพิร์สคะ
เพราะ เรา นั่งสมาธิค่ะ
โอ้โฮ <laughs> คำเดียวเลยนะสมาธิ meditation เลยนะ
อะไรอะ
ตรงนั้นมันให้ที่พึ่งเรายังไงน้องเพิร์ส
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอนั่งสมาธิปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเราได้เห็นว่ามันเหมือนเอเลี่ยนเลยค่ะ <laughs> คือมันไม่ได้มีแค่โลกอ่ะมันมีมากกว่านั้นอ่ะไอสิ่งที่เรามองคือเรามองแต่ปัจจุบันว่าฉันชื่อพฤกษุภาโสภเวดากรฉันเป็นเด็กคนนี้เป็นทาลัสซีเมียอยู่ตรงนี้แต่จริงๆก็คือไม่นานเราก็ตายแล้วแล้วเราก็จะไปเกิดเป็นบทบาทใหม่
อืม <chuckles> อืม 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 อืมอืมอืม
ดังนั้นไอความที่เป็นอุปสรรคของชีวิตที่เจอตอนเนี้ยมันคือเศษเสี้ยว
นิดเดียว
ของ นิดเดียวแล้วทำไมเราต้องเอามาใส่ใจเหลือเราเจ็บปวดนู่นนี่เราทุกข์เนี่ยแล้วสักพักก็จะคิดได้ว่าทุกข์ทำไมนะคือมันไม่ได้มีอะไรเลยเราแหละเป็นคนสร้างความทุกข์เองถ้าเราไม่แคร์ถ้าเราไม่อะไร
อืม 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 อืมอืม
เราก็จะไม่ใส่ใจมันซึ่งทั้งหมดเนี้ยไอตอนที่ทุกข์เนี่ยกว่าจะคิดทั้งหมดอย่างนี้ได้เนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องมาหยุดก่อน
อาต้องมา
เพราะ ตอนนั้นมันจะเป็นเส้นกิ๊ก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  เราก็ต้องทำให้มันเป็นเส้นตรงก่อน
<laughs> อืม
ถึงจะได้เห็นทุกอย่างเนี่ยค่ะ
อืมถึงจะได้เห็นทีนี้น้องเพิร์สพูดถึงเรื่องของอาการป่วยโรคทาลัสซีเมียที่บอกอยากให้น้องเพิร์สได้เล่าย้อนนิดนึงว่าการที่เรา มีโรคเนี้ยพอรู้ว่าเราเป็นโรคอันเนี้ย เนี่ยเรารู้สึกยังไงแล้วต้องบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ที่มีความสำคัญที่ทำให้น้องเพิร์สเนี่ยสามารถผ่านพ้นโรคต่างๆเหล่านี้จนทุกวันนี้คือน้องเพิร์สก็สามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ตรงนี้อยากให้น้องเพิร์สเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเพิร์ทนี่คือโชคดีอันนี้เอามาใหม่ใช้คำนี้ดีกว่า มีบุญที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่ดีมากๆโดยเฉพาะคุณพ่อที่ฉลาดมากๆเพราะว่าพอหลังจากคุณพ่อคุณแม่ในประมาณปี2003
อืม
2002คุณพ่อกับแม่ก็คือสังเกตว่าเพิร์ทป่วยบ่อย
อืม
จึงให้เพิร์ทไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลแล้วก็ถึงคุณแม่ถึงกับขาสั่นเลยมานั่งร้องไห้บนรถเลยพอได้รู้ผลก็คือเพิร์ทเป็นทาลัสซีเมียแต่ไม่ใช่ทาลัสซีเมียที่เป็นแฝงหรือทั่วไปเป็นทาลัสซีเมียเบต้าอี ก็คือง่ายๆว่าจริงๆแล้วเพิร์ทควรเสียตั้งแต่แบบอายุ12 14อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือตั้งแต่ถ้าแบบวัยมีประจำเดือนปุ๊บต้องตายแล้ว
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้มาอยู่ถึง25ถึงตรงนี้
อืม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 
แล้วด้วยความที่คุณแม่เป็นพยาบาลแล้วคุณพ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านก็เลยรู้ดีและในขบวนการรักษาคือไม่มี
อืม
มีแต่ทำให้ดีขึ้นโดยการต้องให้เลือด
ให้เลือดเนาะอืมโรคนี้
ใช่ค่ะ และการให้เลือดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมีความสุขเท่าไหร่มันจะทรมานแล้วก็ตามมาด้วยโรคที่ตามมาทีหลัง พวกตับพวกอะไรก็จะไม่ดี
อืมอืม่
แต พอคุณพ่อได้รู้ปุ๊บ ด้วยความที่คุณพ่อจบ ที่เกษตรคณะประมง
ค่ะ
ด้าน พวกเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตในทะเล คุณพ่อก็เลยไปตามหาว่าอะไรที่จะสามารถมาช่วยทดแทน การแตกตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีปัญหาของเพิร์ท
อืม
ให้เซลล์เม็ดเลือดแดงแข็งแรงขึ้นและมีการผลิตมากขึ้น
ค่ะ
คุณพ่อก็ไปค้นคว้าตามหาจนในที่สุดก็เจอสิ่งที่เรียกว่าแพลงก์ตอนแล้วก็ชื่อว่าแพลงก์ตอนสไปเรนา
อืม อืม
ก็เลยก่อให้เกิดคุณพ่อ เกิด ก่อสร้างฟาร์มขึ้นมา เป็นฟาร์มเลี้ยงแพลงก์ตอน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วพอเพิร์ทกิน เพิร์ทก็เลยเป็นแบบที่ทุกวันนี้ที่เห็นเกือบจะเป็นเหมือนคนปกติเลย
อืมคือไม่ต้องไปให้เลือดไม่ต้องไปอะไรเลยรักษาด้วยการกินแพลงก์ตอน
เพิร์ท ไม่เคยให้เลือดไม่เคยให้เลือดเลยแต่ครั้งเดียวเพราะพ่อบอกไม่ให้เพราะว่าถ้าให้มันจะมีเอฟเฟกต์เติมตามมาทีหลัง
อืม อ๋อ
คุณพ่อเลยพอไปค้นหาปุ๊บ ให้รีบกินทันที
อืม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  ก็เลยแข็งแรงรอดมาได้ต้องบอกว่าโอ้โหโชคดีมีบุญแล้วก็
ค่ะก็เลยรอดมาได้
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยน่ารักมากๆเลย แล้วต้องบอกว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้คือมันทำให้น้องเพิร์สได้คิดในการดำเนินชีวิตเลยว่า
ค่ะ
ก็มันมีความตายอยู่ใกล้ๆตัวเราเนาะ น้องเพิร์สก็เลยคิดได้เลยว่าชีวิตมันไม่ยาวทีนี้สิ่งที่มันได้จากการเรียนรู้ชีวิตของเราอ่ะมันได้อะไรบ้างคะน้องเพิร์ส
เพราะว่าด้วยความที่เพิร์ทเติบโตมากับโลกที่มันเป็นโรคร้ายแรงตรงเนี้ยเพิร์ทก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่าชีวิตฉันไม่ยาวแน่ๆ
อืม
<laughs> แล้วเราจะใช้ชีวิตตรงนี้ยังไงแต่ถ้าเป็นฝรั่งก็คงบอกว่าใช้ชีวิตที่สุดเหวี่ยงเต็มที่
อืม
แต่การใช้ที่สุดเหวี่ยงเต็มที่นั้นไม่ได้อยู่บนความรู้ที่แท้จริง
ค่ะ
เช่นไปกินเหล้าไปนู่นไปนี่
เออ เออ
สิ่งที่เพิร์ทต้องทำก็คือด้วยความที่เพิร์ทอยู่กับการไปวัดมาตลอดเราได้หล่อหลอมความรู้พวกนี้ที่ว่าอย่างน้อยเราก็คือทำทานศีลและภาวนาให้ดีที่สุดแล้วก็คำสอนของหลวงพ่อว่า
อืม
เราอย่าใช้ชีวิตประมาท เพิร์ทก็จะตื่นมาทุกเช้าว่าตายแน่ตายแน่เราตายแน่วันนี้
อืม อืม
อะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้รู้ว่าทุกย่างก้าวที่ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องอยู่กับความแบบมีสติ
อืม
เลยพยายามทำให้ดีที่สุดดีกว่าคิดซะว่าตอนลงมา อันนี้ก็มาจากการมาเกิดใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ยให้คิดซะว่าเรามาครั้งนี้เราต้องมาตักตวงบุญให้ได้กำไร
อืม
และในเมื่อเรามีชีวิตสั้นในชาตินี้เราก็ต้องทำให้มันยิ่งยวดยิ่งขึ้นไป
อืมอืมอืม
ตรงนี้ค่ะคือที่คิด
อืมอืมมันก็เลยให้ทำให้น้องเพิร์สรู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตทุกอนุวินาทีให้มันมีคุณค่าแล้วก็ไม่พลาดจากการที่มีโอกาสได้มาสั่งสมบุญแล้วก็อยากจะตักตวงบุญเต็มที่ตรงนี้
ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อืม ให้มากที่สุดอืมทีนี้ต้องถามเลยว่าจนเข้าวัดตั้งแต่ปี 2004 เนาะ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น้องเพิร์สได้จากวัดพระธรรมกายคืออะไรบ้างคะ
ถ้าชีวิตเพิร์ทไม่ได้เข้าวัดพระธรรมกายเพิร์ทจะไม่ได้เป็นเพิร์ทแบบทุกวันนี้แล้วเพิร์ทเชื่อว่าเพิร์ทอาจจะตายไปแล้วด้วย
อืม
คือเพิร์ทเชื่อค่ะมันเป็นสองอย่างควบคู่กัน
อืม
ระหว่างหยาบกับละเอียด
อืมอืม
หยาบก็คือการที่คุณพ่อของเพิร์ทได้ค้นพบแพลงก์ตอนที่สามารถช่วยเพิร์ทได้
อืม ค่ะ
กับละเอียดก็คือตอนนั้น 2004 หลังจากเพิ่งค้นพบไม่นานว่าเพิร์ทเป็นโรคร้ายด้วยล็อกบุญหลายๆอย่างตอนนั้นคุณย่า ก็เริ่มได้เรียนเหมือนรู้จักดาวธรรมตอนนั้น
อืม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 
แล้วก็เลยชักชวนว่าให้พ่อซึ่งเป็นลูกชายช่วยพาไปวัดหน่อย
อืม
หลานตัวดำๆตัวเล็กๆตอนนั้นก็เลยต้อยติ่งตามไปด้วย
อืมอืม
และด้วยการที่เราได้ไปวัดตอนนั้นเนี่ยค่ะและสั่งสมบุญมาเรื่อยๆเพื่อเชื่อว่าบุญมันคือเสบียง
อืม
มันคือการทำให้ต่อชีวิต ทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วมันทำให้เพิร์ทเป็นทุกวันนี้ดังนั้นถ้าไม่มีวัดพระธรรมกายนอกจากนิสัยหรือชีวิตที่ไม่มีแล้วหรืออะไรก็ตามเพิร์ทว่าเพิร์ทจะไม่เป็นคนที่อยู่ตรงนี้
อืม
ค่ะสำหรับเพิร์ทวัดพระธรรมกายคือส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม อืมคือตอนเนี้ยต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนาะในวัยรุ่นต่างๆหนังวัยหนังน้องเพิร์สเนี่ยนะคะก็มีความคิดที่ค่อนข้างแตกต่างแล้วก็อาจจะมีความคิดที่ไม่เข้าใจในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาตรงนี้อยากให้น้องเพิร์สได้เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ได้พูดถึงมุมมองของพระพุทธศาสนาในมุมมองของเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบน้องเพิร์สว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมันได้สอนอะไรในจิตใจของน้องเพิร์สแล้วก็สอนในการดำเนินชีวิตให้กับน้องเพิร์สด้วยค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะปัจจุบันคนยุคเพิร์ทเนี่ยมักจะคิดว่าการเข้าวัดคือเรื่องน่าเบื่อแล้วก็ไม่เท่
อืม
เหมือนโอ๊ยไปแล้วเธอเป็นแม่ชีหรือไงบ้านเธออยู่วัดเหรอเพราะว่านัดกินข้าวทีไรไปวัดทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำไมเธอไม่กินเหล้ารู้ไหมว่าการกินเนี่ยนะมันทำให้เราได้เข้าสังคมได้มีเพื่อนและมีความสุข
อืม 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 อ่า
สิ่งที่เพิร์ทคิดว่าประเด็นสำคัญที่สุดก็คือพอคนมันไปหาความสุขที่คิดว่ามันคือความสุขที่สุดค่ะเด็กทั่วไปก็จะคิดว่าการ ออกไปข้างนอกกับแฟนการไปกินข้าวกินสุราหรือการไปเที่ยวคลับไปเที่ยวบาร์
อืม
การทำอะไรที่บางทีเรื่องที่มันผิดศีลเนี่ยมันคือความสุขของชีวิต
อืม
ก็คือเพราะคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเขาหาความสุขไม่ตรงจุดมากกว่าเพราะคุณไม่เขาเรียกว่าไงต้องเปิดใจ
อืม
ที่จะลองดูว่า ทำไมคนอื่นตั้งมากมายถึงเข้าวัดทำไมคนอื่นมากมายนั่งสมาธิแล้วทำไมคนอื่นมากมายต้องทำบุญ
อืม
ถ้าได้ลองแล้วมันก็จะได้รู้ว่าบางทีความสุขตรงเนี้ยมันอาจจะมีมากกว่าการที่ไปทำไอ้เรื่องผิดศีลพวกนั้นซะอีกมันอาจจะดีมากกว่าการไปดื่มเหล้าจนเมาแล้วรู้สึกไม่ทุกข์แต่ถ้าการมาหยุดกับตัวเองเนี่ยมันก็หยุดทุกข์ได้เหมือนกัน
อืม อืม
แต่เป็นการหยุดทุกข์ที่ตรงจุดอีกต่างหากคือแค่อยู่ที่ว่าอยากให้คนอื่นได้ลองดูนะคะ ว่าอีกทางหนึ่งหนทางของการมีความสุขมันก็อยู่แค่ตรงนี้มันไม่ต้องไปทางอื่นก็ได้
อื
<laughs> ค่ะ
มนะคะโอ้โหวันนี้เรื่องราวดีมากเลยน้องเพิร์สได้มาให้แง่คิดมุมมองกับเยาวชนในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะแล้วก็รู้ว่าความสุขที่แท้จริงของตัวเองนั้นอยู่ในจุดไหนวันนี้ต้องขอบคุณน้องเพิร์สมากๆเลยนะคะที่มาเป็นไอดอลให้กับรายการ Zoom Idol ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่นะคะเป็นบทเรียนดีๆนะคะให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสนะคะไป ลองฟังแล้วก็ลองทำตามดูว่าสิ่งที่น้องเพิร์สพูดนั้นมันจริงหรือเปล่าความสุขอยู่ที่การหยุดการคิดสิ่งต่างๆให้มันวุ่นวายในสมองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือว่าตรงจุดเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดแล้วก็อยู่กับตัวเองเราก็จะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในก็คือการทำสมาธินั่นเองวันนี้นะคะต้องขอบคุณแฟนๆนะคะสมาชิกนะในซูมนะคะที่ได้มีโอกาสมาฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้วันพรุ่งนี้ค่ะมีไอดอลอีกหนึ่งท่านที่เราจะต้องมาติดตามเรื่องราวจริงแสนจริงของเขาว่าเขาได้นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขอย่างไรวันนี้นะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ